ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคนเก่าๆที่จากคุณไปนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอหัวข้อนี้ลองหยุดฟังสักนิดเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ เลือกรับแต่สิ่งดีๆนะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ ทีนี้เรามาฟังคำตอบกันนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคนคนนั้นที่คุณกับเขาเคยมีกันและกัน แล้วก็ได้ห่างหายกันไปแล้วนะคะ ตามหน้าไพ่เลย นะ มาดูซิ ดูเหมือนว่าคนคนนี้ เขายังมีการ พิจารณาในเรื่องของการจะติดต่อกลับมา คนคนนี้คนอีโก้ที่มั่นใจในตัวเองอ่ะ เขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออก แต่จะเป็นคนที่ชอบใช้เหตุผล เขากำลังมองไปที่เหรียญ เหรียญคือสิ่งที่มีค่า นั่นก็แปลว่าเขาอ่ะยังเห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วก็ยังเสียดายคุณ ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไป และบางครั้งอ่ะเขาก็มีการมาแอบส่องแอบติดตามดูชีวิตคุณนะคะ มีการมามองอ่ะเห็นเราเป็นเหรียญทองอ่ะเป็นของที่มีค่า เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นการตัดจบการตัดขาด เขามองว่ามันคือการพัก ในช่วงที่มีปัญหาเราก็ควรจะพักผ่อน เราก็ควรจะแยกย้ายกันไปก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้ชัดเจนมากว่าเป็นแค่การนอนหลับ แล้วบรรยากาศนอนหลับเขายังมีสีหน้ามีความสุข แล้วก็มีดอกไม้นะคะ ท่ามกลางปัญหาก็คือดาบ แต่เขาก็ยังมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ เวลานอนหลับก็ฝันถึงคุณคิดถึงคุณนะ ไม่ได้อยากที่จะตัดขาดหรอก แค่อยากจะพักก่อนในช่วงนี้เพราะรู้สึกเครียดเหลือเกิน อยากจะบอกอะไรอีก เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ขึ้นนะ ในช่วงที่คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อพูดคุยกัน แน่นอนนะคะ มันต่อเนื่องมาจากไพ่ใบนี้ที่บอกว่าเขามาส่องดูคุณ ส่องแล้วเห็นคุณเป็นเหรียญทอง ส่องแล้วเห็นคุณเป็นนกยูงนะคะ ก็คือประมาณว่าคุณดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ ดูเท่ ดู smart นะ เหมือนคุณเริ่มที่จะกลับไปรักตัวเอง แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานน่ะ มันเลยทำให้คุณยิ่งมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขามากๆ ถ้ายังไม่ได้ทำรีบไปทำซะ ไพ่ กระเด็นนะคะ 2เหรียญ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบอ่ะ มันยังจะมีเรื่องที่จะต้องวนเวียนกลับเข้ามา เป็นพลังงานของการรักๆเลิกๆไปๆกลับๆ move on เป็นวงกลมตัดกันไม่ขาด ในกรณีที่เขาจะกลับมา มันจะมีอยู่2กรณี กรณีที่1 คุณยังมีเสน่ห์ต่อใจเขา เขาตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ เขาก็เลยต้องกลับมา ส่วนกรณีที่2 เขาอาจจะไปลองคุยกับคนใหม่ๆแล้วมันไปกันไม่ได้ ไปไม่รอด ก็เลยกลับมานึกถึงคุณอ้อ และอีกอันหนึ่ง อันนี้แถมให้ ถ้าในกรณีที่มีในเรื่องของการช่วยเหลือกันเรื่องการเงินการงาน เขาอาจจะกลับมาหาคุณเพราะต้องการความช่วยเหลือทางการเงินหรือการงานก็ได้นะคะ แล้วยังไงต่อไพ่อยากจะบอกอะไร คุณกับเขายังไงก็ตัดกันไม่ขาด 2เหรียญเนี่ยมันก็เป็น infinity แล้วอะแล้วก็10เหรียญอะ10เหรียญอะมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ มีความเป็นครอบครัว มีความเป็นคู่บุญ จริงๆไพ่แต่งงานไพ่ครอบครัวไพ่เนื้อคู่อะขึ้นมา2ใบแล้วนะคะ ใบแรกเป็นไพ่4ไม้เท้า ใบที่2เป็นไพ่10เหรียญ คุณเห็นไหมคะว่าไพ่ใบเนี้ย9เหรียญ9เหรียญ มีอยู่9เหรียญยังไม่เป็นคู่รักยังไม่เป็นครอบครัว ถ้าจะเป็นคู่รักเป็นครอบครัวต้องมี10เหรียญและขาด1เหรียญ คุณเห็นไหมว่าเหรียญเล็กๆมีแล้วเนี่ยเหรียญเล็กๆ และนี่คือ1เหรียญสำคัญที่จะเป็น keyword ที่ทำให้คุณกับเขาได้ กลับมาคู่กัน และในมือของเขาคุณเห็นเขาไหมคะ เขาถือเหรียญอยู่ในมือ เหรียญนี้ก็คือเหรียญนี้ นะ เขากำลังจะเอาเหรียญเนี้ยเข้ามายื่นให้คุณเนี่ย มายื่นให้คุณ เมื่อเหรียญใหญ่ๆของเขามารวมกับเหรียญเล็กๆ9เหรียญของคุณ มันก็จะกลายเป็นไพ่10เหรียญ เห็นไหมคะ ก็จะกลายเป็นคู่รักนะคะ เป็นคู่แต่งงาน เป็นสามีภรรยา เป็นพ่อแม่ลูก หรือถ้าเป็นกรณีที่แต่งงานไม่ได้ ก็จะแบบกลับมาเป็น คนที่อยู่ในชีวิตของกันและกัน มาทำธุรกิจร่วมกัน มาสร้างบ้าน สร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก คุณกับเขายังไม่จบ ยังมีวาสนาต่อกันที่จะต้องวนเวียนกลับมา มันจะมีเหตุทำให้จากกันไปแค่ระยะหนึ่ง เพราะนี่คือไพ่พักนะคะ และคนคนนั้นเขาจะต้องมีการ take action ติดต่อกลับมาหาคุณ และการกลับมาครั้งนี้มันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จาก 9 เหรียญบวก 1 เหรียญไปเป็น 10 เหรียญนะ บางทีเขาอาจจะมาชวนคุณทำธุรกิจก็ได้ เพราะ 10 เหรียญกับ 4 ไม้เท้ามันจะเป็นในเรื่องของธุรกิจ และไพ่ของการเงินเนี่ยขึ้นมาตั้ง 4 ใบ บางทีเขาอยากจะกลับมาทำธุรกิจกับคุณ หรือบางทีเขาอาจจะอยากมาลงหลักปักฐานแต่งงานสร้างบ้านสร้างที่ดินสร้างรถสร้างครอบครัวกับคุณก็ได้นะคะ คำทำนายก็จะประมาณนี้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย กดแชร์ กด repost เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์นะ ขอบคุณค่ะ